สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกันที่ห้องเรียนอนุบาลหรรษากับครูเฟิร์นนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะมาสอนนักเรียนออกเสียงพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกออกเสียงกัน คุณครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้รับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
เพลงกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องโนเนนไม่มองโดเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
ค่ะ ก็จบแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาเริ่มฝึกพร้อมๆกันเลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ฬอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ค่ะ ก็จบแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนทุกคนอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย